ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
มากเลยสุดยอด อ้าวโอ้โห เอาทางความตบมือนะครับตบมือหน่อยเยี่ยมมากเยี่ยมมากสู้สู้ไหวนะไหวนะ เยี่ยมเลยโอ้ ไหวนะ สู้ค่ะสู้ค่ะ เออ <laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมากครับคุณพี่สุดยอด โอ้โหตัวเล็กยังไงวะเนี่ย โอ้ สู้สู้ ไหวนะไหวนะ ไหวทำไมเสียงสั่นๆครับ เออ เออสู้สู้ ยังไม่ใกล้เลยครับ ท่านผู้ชมครับมีคนถามบอกว่าครึ่งหรือยังอันนี้แค่สองกิโลนะท่านผู้ชมโอ้รวมสิบกิโลบอกบอกครึ่งหรือยัง เป็นยังไงไหวไหม โอ้ ไหวไหมจ๊ะ
นี่
ไหว
ถ้าไม่พี่ถ้าไม่เบียร์แล้วป๋องแล้วจะไหวกันนี่อีก
โอ้โห เดินวิ่งเราไม่มีสุราครับผมเออเครื่องมึนเมาเราไม่มีอ่าไหวไหมครับไหวนะ อ่า เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้สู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 ้ ไหวไหมครับ ไม่ตอบครับท่านผู้ชมไม่ตอบ <laughs> สู้สู้ เออ ไหวนะไหวนะ ไหวครับเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม